มารู้จักกับรถในสียอดนิยมคือสีเทาแลมโบเป็นตระกูล 160 cc ของ Honda นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในตระกูล 160 ที่เป็น automatic จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่น นั่นก็คือ ADV 160 ค่ะ จะเป็นคันนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น PCX 160 และ Click160 ค่ะ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของเครื่อง 160 cc เท่านั้น แต่ยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นั่นคือบล็อกเครื่องยนต์แบบ ESP Plus 4 วาล์ว Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ตัวนี้วิ่งระยะไกลกันได้ทั้ง 3 รุ่นเลย เป็นบล็อกเครื่องตัวเดียวกัน แต่ราคาไม่เท่ากัน และฟังก์ชันการใช้งานก็แตกต่างกันเล็กน้อย รุ่นไหนคุ้มสุด เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เรามาพูดถึงสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะคะ ในสิ่งที่เหมือนกันของรถทั้ง 3 รุ่นนี้ก็คือเป็นในเรื่องของปริมาตรกระบอกสูบทั้ง 3 คันนี้นะคะ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 156.93 cc นะคะ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน อัตราส่วนกำลังอัดก็จะเท่ากันนั่นก็คืออยู่ที่ 12 ต่อ 1 ทั้ง 3 คันเลย ทั้งคลิก 160 PCX160 แล้วก็ ADV160 ค่ะ ซึ่งถือว่าบล็อกเครื่องนี้นะคะ เป็นบล็อกเครื่องที่ดีที่สุดณขณะนี้ของ Honda ยังไม่ได้มีการปรับบล็อกเครื่องใหม่แต่อย่างใด แต่ก็จะมีการปรับรุ่นเปลี่ยนสีนะคะ ขึ้นมาออกมาแบบเรื่อยๆ เป็น minor change นะคะ ปรับเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แรงม้าแล้วก็แรงบิด ถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงม้าแรงบิด อันนี้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ โดยแรงม้าเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 15 HP ที่ 8,500 รอบต่อนาที เท่าๆกันทั้ง 3 คัน แต่ในส่วนของแรงบิดที่เห็นจากรีวิวมานะคะ ก็จะเห็นบอกว่าเป็นส่วนของ PCX นะคะ ที่มีแรงบิดดีที่สุดอยู่ที่ 15 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที แล้วก็รองลงมาจะเป็นในส่วนของ ADV160 จะอยู่ที่ 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีเช่นเดียวกัน แล้วก็น้อยสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของคลิก 160 อยู่ที่ 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบรถแบบบิดติดมือ แล้วก็แบบขับแล้วจวดจ้าดกว่ากันเนี่ยแน่นอนว่า PCX เป็นแต้มต่อนะคะณตอนนี้เป็น PCX เป็นแต้มต่อ ในเรื่องของบล็อกเครื่องเดียวกัน แต่ให้แรงบิดที่ดีที่สุด ต่อมาในเรื่องของ Dimension ตัวรถนะคะ ก็คือในเรื่องของความกว้าง ความสูง ความยาว รวมถึงน้ำหนักของตัวรถเนาะที่มีผลต่อการขับขี่ รุ่นไหนขับง่ายกว่ากัน อันนี้บอกเลยว่ามันตัดสินโดย Dimension ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องอยู่ที่สรีระของผู้ขับขี่ด้วย เอาเป็นว่าในเรื่องของ Dimension นะคะ พูดอย่างคร่าวๆก็คือตัวใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ADV 160 เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของการขับขี่แบบ SUV bike สมบุกสมบันได้ลุยได้นะคะ ส่วนขับเป็นแบบ City Road เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ PCX ขนาดก็จะใหญ่รองลงมา ส่วนตัวที่เล็กสุดเบาสุดคล่องตัวสุดก็จะเป็นในส่วนของคลิก160 ค่ะ ดังนั้นในข้อนี้ในเรื่องของ Dimension ถ้าวัดด้วยความคล่องตัวจะเป็นคลิก160 จะคล่องตัวกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานล้อนะคะ ซึ่งแคบกว่าอยู่ที่ 1,277 มิลลิเมตรนะคะ ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลัง ส่วนตัว PCX จะอยู่ที่ 1,300 กับ 13 มิลลิเมตร แล้วก็ตัว ADV จะอยู่ที่ 1,324 มิลลิเมตร ซึ่งฐานล้อเนี่ยก็มีผลต่อการพลิกตัว การพลิกเลี้ยว การเข้าโค้งต่างๆนะคะ ดังนั้นคลิก 160 จะทำได้ดีกว่า รวมถึงในการขับขี่ที่ง่ายกว่า ความสูงของเบาะนะคะ จะเป็นตัวกำหนดเป็นหลักเลย ถ้าดูในเรื่องความสูงของเบาะเนี่ย คลิก 160 ความสูงเบาะจะอยู่ที่ 778 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตัว PCX จะอยู่ที่ 764 ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกัน และตัวที่ความสูงเบาะสูงสุดจะเป็น ADV 160 อยู่ที่ 780 มิลลิเมตรค่ะ การขับง่ายคล่อมและแบบขาถึงพื้นมากกว่าเนี่ย จะเป็นในส่วนของ PCX แล้วก็คลิก 160 แต่ด้วย body ของคลิกเนี่ยเขาจะ slim กว่าดังนั้นเนี่ยช่วงขาของเราก็ไม่ต้องกางมากเวลาที่ขึ้นบนเบาะอาจจะแบบเต็มพื้นได้มากกว่านะคะ ส่วนตัว PCX เนี่ยเขาจะมี body ที่แบบอวบกว่าอ้วนกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ขึ้นคร่อมเนี่ยก็จะต้องกางขาที่มากกว่าทำให้ถ้าคนสูงเท่ากัน อย่างประมาณสักแบบ160อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปลายเท้าเขย่งนิดหน่อย คลิกก็จะทรงตัวได้ง่ายกว่า รวมถึงน้ำหนักตัวรถนะคะ ที่น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาสุดคลิก 160 เพราะน้ำหนักตัวรถจะอยู่เพียงแค่ 118 กิโลกรัมเท่านั้น ของ ADV กับ PCX นะคะ จะน้ำหนักเท่ากันอยู่ที่ 133 กิโลกรัมค่ะ จะเห็นว่าในเรื่องของความคล่องตัวสรีระที่เบากว่าเพียวกว่าก็จะเป็นคลิก 160 นะคะ ดังนั้นใครที่แบบอยากได้รถที่ขับขี่ง่าย แนะนำไปทางคลิกเลยค่ะ ตอนนี้แต้มจะเป็น PCX 1 คลิก 1 แล้วนะ ไปส่วนไหนต่อดี มาต่อกันที่องค์ประกอบภายนอกอื่นดีกว่าเนาะ ในเรื่องของรูปทรงไฟดีไซน์ไฟก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ไฟของคลิกก็จะเป็นระหว่างไฟเลี้ยวกับไฟหน้าเนี่ย ก็จะแยกชั้นแบบนี้เน้นโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้า แต่ทั้งหมดเป็น LED หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคลิก PCX หรือว่า ADV ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ PCX ไฟหน้าของเขากับไฟเลี้ยวนะคะ จะ built in ติดกันไป แล้วก็จะมีลักษณะที่ยาว คลุมจนแบบเต็มทั้งส่วนหน้าของด้านหน้าตัวรถเลย อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ให้เน้นความหรูขึ้นมา ADV เนี่ยลักษณะจะไฟหน้าไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไฟหน้ากับไฟเลี้ยวเนี่ยแยกส่วนกัน ไฟเลี้ยวก็จะแยกชิ้นออกมาตรงนี้เนาะ หลายๆ คนเรียกเป็นแง่งนะคะ เป็นแง่งแยกออกมาตรงนี้ ซึ่งบางท่านก็ชอบ บางท่านก็มองว่ามันหักง่ายนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ อันนี้ก็คือดีไซน์ในส่วนของไฟหน้า และต่อมาจะเป็นในเรื่องของชิวบังลม จริงๆ ชิวบังลมเนี่ยถ้าจะเรียกเป็นชิวจริงๆเนี่ยน่าจะมีแค่ของ ADV ที่ให้มา ที่เหลือจะเป็นบังไมค์นะคะ ก็ของ ADV เนี่ยจะเป็นชิวขนาดใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้ ซึ่งอันนี้เซลล์แบบ ถ่ายเองนะคะ ก็ขยับชิวไม่ได้เพราะว่ามันต้องดึงสลักสองข้าง แล้วก็ขยับชิวขึ้น ช่วยในเรื่องของการแบบขับระยะไกล ป้องกันการปะทะของลมเวลาขับขี่ได้ หลายท่านก็จะชอบ ส่วน PCX ชิวของเขาก็จะพ้นไมค์ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เป็นเหมือนบังไมค์เท่านั้น ถ้าสมมุติว่าจะขับแล้วแบบบังลมนี่คือต้องหมอบอ่ะ ก็จะเป็นสายหมอบก็จะดูแบบไอซิ่งนะคะเป็นก็อาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของรถหรูไปได้ ตัวคลิกตัวนี้ก็จะไม่มีชิวให้มานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เน้นขับขี่ในเมืองนะคะ เอาอาศัยความคล่องตัวเป็นหลักถ้าในเรื่องของการขับขี่ระยะไกล เน้นมีชิวช่วยในเรื่องของการบังลม ADV แต้มต่อค่ะ ตัวต่อมาในเรื่องของไมค์นะคะ ให้ดูในส่วนของไมค์ ไมค์ของตัวคลิกเป็น Full LCD นะคะ ในส่วนของไมค์อันนี้ไม่ได้ต่อแบตให้ดู ก็จะเป็นลักษณะรีๆแบบนี้ ส่วนของ PCX PCX เนี่ยเขาผลิตออกมา2 type เป็นตัว standard สีเทาแลมโบสียอดนิยมที่เซลล์นกพาดูอยู่ตอนนี้เป็นรุ่น standard หน้าตาไมค์ของเขาก็จะเป็นแบบโฉมเดิมนะคะ แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่น RoadSync อันนั้นเนี่ยจะสามารถปรับแต่งหน้าจอได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธโทรศัพท์มือถือได้ สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ เป็นระบบ RoadSync นั่นเอง ซึ่งเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ใส่มาในออโต้พรีเมียมบางรุ่นเท่านั้น แต่ PCX ก็คือให้มามันเจ๋งมาก ADV เนี่ยจะเป็นไมค์ปกติอยู่นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ADV จะต้องออกมาใกล้เคียงกับ PCX มากๆ ตอนนี้กำลังรอลุ้นอยู่ค่ะว่า ADV เนี่ยจะมีการปรับให้ไมค์ เป็นรูปแบบของ RoadSync หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันอยู่เพราะว่าไม่ได้ปรับโฉมมาสักพักละ ไมค์ในคลิปนี้ก็เลยยังเป็นลักษณะแบบเดิมอยู่แบบนี้นะคะดังนั้นถ้าพูดถึงแต้มต่อในเรื่องของความหรูหราก็จะเป็น PCX เรื่องของตัว Tab Handlebar ของ ADV จะเห็นว่า Handlebar ของเขาจะมีขนาดกว้าง แล้วก็จะมีความหนานะคะ ใช้แบบวัสดุที่ค่อนข้างใหญ่เลย ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าช่วยในเรื่องของการทรงตัวผู้ขับขี่เวลาแบบยืนขับหรืออะไรประมาณนี้ทำให้ควบคุมรถได้อย่างดีเลย ส่วน PCX ตัว handlebar ของเขานะคะ ถูกครอบมาด้วยที่ครอบ handlebar เน้นความหรูหรา ก็ถ้าในเรื่องของการทรงตัวแฮนด์ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น ADV อันนี้ก็จะเป็นแต้มต่อ แต่ถ้ามองในเรื่องความหรูหรา PCX เลยค่ะ เพราะว่าให้ที่ครอบแฮนด์บาร์เนี่ยเหมือนรุ่นใหญ่อย่าง Forza เลย ส่วนตัวคลิกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดีไซน์ไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดเด่น เน้นการใช้งานที่คล่องตัวกว่านั่นเองค่ะ ทั้ง 3 รุ่นมีในส่วนของ AC socket แล้วก็สามารถที่จะเสียบแบตโทรศัพท์มือถือได้ โดยของคลิกนะคะ ก็จะเปิดแบบนี้ อันนี้จะเป็น Type A เนาะ ของคลิกจะยังเป็น Type A อยู่ ส่วน PCX แล้วก็ ADV จะให้มาเป็น Type C แล้วเรียบร้อย นี่ อันนี้ของ PCX นะคะ แล้วก็จะค่อนข้างลึกและก็กว้างเลย อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของ ADV ค่ะ ADV ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็จะดูแบบดูแตกต่างดูเข้มนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซ่อนในส่วนของ Smart Key Smart Key แล้วก็ตัวกุญแจต่างๆ ก็จะไว้ในนี้ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ Type C เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถังน้ำมัน ADV PCX ความจุถังน้ำมันเท่ากันอยู่ที่ 8.1 ลิตร แล้วก็อยู่ด้านหน้าไม่ต้องเปิดเบาะในการเติมน้ำมันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น PCX ค่ะ ถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ส่วนคลิกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปุ่มในการเปิดใต้เบาะนะคะ แต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยเวลาเติมก็คือยังต้องลงจากเบาะรถเพื่อที่จะเปิดเบาะและเติมน้ำมันอยู่ โดยถังน้ำมันของตัวคลิก 160 จะจุได้อยู่ที่ 5.5 ลิตรค่ะ ซึ่งจุได้น้อยกว่า อย่างที่บอกคลิกจะเน้นในเรื่องของการใช้งานเป็น city road ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมันเยอะมากเพราะว่าไม่ได้วิ่งไกลนะคะ ปั๊มในตัวเมืองหาง่ายกว่า ส่วน ADV กับ PCX เนี่ยจะอยู่ที่ 8.1 ลิตร เติมน้ำมันได้มากกว่าวิ่งได้ไกลกว่านั่นเอง ต่อไปจะพาไปดูในส่วนของ U-Box กันนะคะ ใต้เบาะของแต่ละคันเนี่ยความจุของ ADV กับ PCX เนี่ยจะมีความจุใต้เบาะเท่าๆกัน เดี๋ยวเริ่มจาก ADV ก่อนเลยค่ะ เปิดใต้เบาะฟึ้งเบาะจะมีใต้เบาะจะมีความจุ U-Box ขนาดใหญ่ U-Box ของ ADV นะคะก็จะมีขนาดความจุอยู่ 30 ลิตร จะมีลักษณะทรงรีแบบนี้ใส่หมวกกันน็อกแบบ full face ได้ถึง 2 ใบด้วยกัน มาต่อกันในส่วนของ PCX ค่ะ PCX นะคะ ใต้เบาะก็ความจุเนี่ยถ้าวัดเป็นลิตรก็คือความจุอยู่ที่ 30 ลิตรเหมือนกัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว ADV นะคะ ก็จะมีความเป็นวงรีแล้วก็ลาดลงมาแบบนี้ จุหมวกกันน็อกได้ 2 ใบเช่นเดียวกันค่ะ และคันสุดท้ายรุ่นเล็กสุดของเราใต้เบาะของเขาเนี่ยมีในส่วนของถังน้ำมันด้วย ดังนั้น U-Box เขาจะไม่ได้ใหญ่มาก ก็ใส่หมวกกันน็อกได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบครึ่งใบใส่เข้าไปได้1ใบใส่2ใบไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องเหลือพื้นที่ในการใส่ถังน้ำมันด้วย ซึ่งถังน้ำมันของตัวคลิกจะอยู่ที่ 5.5 ลิตรนะคะ ส่วน ADV กับ PCX อยู่ที่ 8.8 ลิตรอ่ะคราวนี้ในเรื่องของแต้มต่อใครที่อยากจุของได้เยอะๆ ก็ต้องเป็น ADV หรือ PCX เท่านั้น ส่วนคลิกก็จะจุได้น้อยหน่อยนะคะ มาต่อกันที่ระบบกันสะเทือนและระบบห้ามล้อค่ะ ระบบกันสะเทือนทั้ง 3 รุ่นด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic หมดเลย คลิกก็จะเป็น telescopic แบบนี้ ส่วนตัว PCX ก็จะเป็นกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic เช่นเดียวกัน ตัว ADV 160 ก็เป็น telescopic แต่สังเกตดูนะคะ ก้านโช้คของเขาเนี่ยจะมีความยาวที่มากกว่า เน้นในเรื่องของระยะยุบตัวที่ทำได้ดีกว่านั่นเอง เพราะอย่างที่บอก ADV เนี่ยดีไซน์มาเพื่อ Adventure Bike รองรับการกระแทกได้อย่างดีในการขับขี่ ไม่ว่าจะเจอสภาพถนนที่ขรุขระ หรือว่าจะมีความสูงที่ไม่เท่ากัน มีลูกระนาด ADV จะเน้นฟังก์ชันนี้ได้ดีที่สุดค่ะ ในส่วนของระบบห้ามล้อนะคะ ทั้ง 3 ตัวจะเป็น ABS หน้าทั้งหมด โดย ADV 160 ด้านหน้าก็จะเป็น ABS แบบนี้ จานดิสจะเป็นแฉกๆนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ ABS มาพร้อมกับคาลิเปอร์ของนิชชินให้มา 2 pot ขนาดยางหน้าเนี่ยของตัว ADV 160 จะอยู่ที่ 110/80 ขอบ 14 ค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของ PCX ระบบห้ามล้อด้านหน้าเป็น ABS เช่นเดียวกัน เป็นดิสเบรกนะคะ สังเกตดูจานดิสของตัว PCX จะเป็นลักษณะทรงกลม ก็จะเป็นคนละดีไซน์กับ ADV ADV จะเป็นแฉกๆนะคะ ตัว PCX จะเป็นทรงกลม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ABS อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับอันนี้เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวจานเลย ส่วน ABS ของตัว ADV จะแยกส่วนจากตัวจานดิสนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์นะคะ ให้เป็นสีดำของนิชิน 2 pot เช่นเดียวกัน ยางหน้าของตัว PCX จะอยู่ที่ 110/70 ขอบ 14 เหมือนกัน สังเกตดูว่าหน้ายางเท่ากัน นั่นก็คืออยู่ที่ 110 แต่ว่าในส่วนของแก้มยาง แก้มยางของ ADV จะมากกว่านะคะ แก้มยางจะอยู่ที่ 80 ส่วนของ PCX จะอยู่ที่ 70 เท่านั้น ส่วนรัศมีวงล้อจะอยู่ที่ 14 นิ้วเท่ากัน ต่อในส่วนของคลิกค่ะ คันสุดท้ายของเรา ห้ามล้อเป็นแบบดิสเบรกด้านหน้า เช่นเดียวกันมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS ทรงกลมเหมือนกับตัว PCX นะคะ มีการเซาะร่อง ABS ในตัวจานดิสเลย แต่ให้คาลิเปอร์มาเป็นของนิชชินให้มา 1 pot สังเกตไหมคะ PCX กับ ADV จะได้มา 2 pot ส่วนตัวเนี้ยปั๊มเบรกได้มา 1 pot แล้วก็แต่ว่าเขาเพิ่มความหรูหราโดยใช้ปั๊มเบรกสีทอง แล้วก็ล้อแม็กเป็นสีทองด้วย หน้ายางของตัวล้อหน้าของคลิกนะคะ จะอยู่ที่ 100 ซึ่งจะเล็กกว่าเพื่อน ถ้าเทียบกันระหว่าง ADV PCX ซึ่งมีหน้ายางอยู่ที่ 110 นะคะ แล้วก็แก้มยางอยู่ที่ 80 แก้มยางจะเท่าๆกับตัว ADV ซึ่งจะให้แก้มยางที่มากกว่า PCX PCX จะแก้มยาง ตื้นสุดนะคะอยู่ที่ 70 แล้วก็ขอบล้อทั้ง 3 รุ่นอยู่ที่ขอบ 14 เท่ากันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนของด้านหลังค่ะ ดูระบบห้ามล้อหลังแล้วก็ระบบโช้คอัพด้านหลังกัน เริ่มกันที่ในส่วนของคลิก 160 ก่อนนะคะ คันนี้โช้คอัพด้านหลัง อันนี้จะเป็นแบบโมโนโช้คนะคะ มีขดลวดอยู่ 1 อันแบบนี้เนาะ อยู่ทางด้านฝั่งซ้าย แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกด้านหลังจะเป็นจานดิสนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ ABS มา เป็นจานดิสแบบนี้ ล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ขนาดของล้อหลัง ตัวหน้ายางจะอยู่ที่ 120 นะคะ แล้วก็แก้มยางอยู่ที่ 70 ขอบของล้อทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังของคลิกเนี่ยจะเท่ากันนั่นคืออยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ มาต่อกันที่คันที่ 2 ตัว PCX ของ PCX นะคะ ก็จะดีกว่าในเรื่องของการสะเทือนด้านหลัง เพราะว่าให้ขดลวดสปริงมาแบบนี้2คู่เลย ดังนั้นในเรื่องของการยุบตัวในการบรรทุก PCX ก็จะทำได้ดีกว่าในส่วนของคลิก ส่วนในเรื่องของระบบห้ามล้อด้านหลัง ห้ามล้อด้านหลังของ PCX ก็เป็นแบบดิสเบรกเหมือนกันมาพร้อมกับคาลิเปอร์ของ Nissin 1 pot อันนี้ก็เป็นดิสเบรกแต่ไม่ได้ให้ ABS มานะคะ ส่วนของขนาดของยางล้อหลังนะคะล้อหลังของ PCX เนี่ยจะอยู่ที่ 130 หน้าแก้มยางจะอยู่ที่ 70 นะคะ ขอบจะเป็นขอบ 13 ซึ่งจะเล็กกว่าขอบล้อของด้านหน้า ด้านหน้ารัศมีขอบล้อจะอยู่ที่ 14 ด้านหลังจะอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ คันสุดท้ายของเรา ADV 160 เนี่ยพอเห็นจากด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ามันดูดีกว่า 2 คันเมื่อกี้อย่างมากนะคะ เพราะว่าในเรื่องของระบบโช้คอัพให้มาเป็นแบบ sub tank เลย และเป็น sub tank คู่เป็นของโชวะด้วย ให้สีเป็นสีทองมาในส่วนของกระบอกแก๊สนะคะ ซึ่งก็ทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น อันนี้ในเรื่องของสุดยอดการรับแรงกระแทกใน 3 คันนี้ต้องยกให้ ADV เลยค่ะ รับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม เน้นการขับขี่ได้ทุกสภาพถนนเลย ระบบเบรก ด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกเช่นเดียวกัน พร้อมกับคาลิเปอร์ของ Nissin 1 pot ขอบล้อของ ADV ด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ 13 นิ้วเหมือนกัน แล้วก็หน้ายางจะอยู่ที่ 130 ส่วนแก้มยางจะอยู่ที่ 70 เท่าเท่ากับ PCX นี้ก็จะเป็นในเรื่องของล้อและระบบโช้คอัพของทั้ง 3 ตัวนี้ค่ะ ถ้าเอาในเรื่องของการรับแรงกระแทกได้อย่างดี แน่นอนว่าแต้มต่อจะเป็นในเรื่องของ ADV ให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลย อันนี้คือคุ้มๆเลย ส่วนในเรื่องของดีไซน์ สวยไม่สวยอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ว่าชอบเป็นแบบไหน จะตัดสินโดยตัวเซลล์ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าชอบดีไซน์แบบ adventure นะคะ ก็ต้องเป็น ADV อยู่ละ แล้วก็ได้ฟังก์ชันมาครบด้วย แต่ถ้าไม่ชอบคือจบเลยนะ ใครจะบอกว่าสวยยังไง มันก็คือไม่สวยในสายตาคนใช้เนาะ เอาที่เราชอบเป็นหลัก ส่วน PCX ก็ฟังก์ชันของเขาก็คือ เน้นในเรื่องของการขับขี่ในเมือง อัตราเร่งดีๆ บิดติดมือนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยให้มาดีเยี่ยม ส่วนตัวคลิก อันนี้ก็จะเป็นรถที่เน้นการขับขี่ในเมืองเช่นเดียวกัน เน้นความคล่องตัวมากๆ และที่สำคัญคือประหยัดขั้นสุด เพราะว่าในเรื่องตัวสุดท้ายที่เซลล์จะพูดถึงก็คือในเรื่องของราคานั่นเอง ใน 3 ตัวนี้ถ้าพูดถึงราคาแนะนำหน้าเว็บไซต์ Honda ตัวที่ถูกสุดคือคลิก160 ค่ะ รองลงมาจะเป็น PCX 160 และแพงสุดจะเป็น ADV 160 ค่ะ แต่ในชีวิตจริง ในชีวิตจริง ในชีวิตจริงที่ dealer ขายกันอยู่คลิก160 ถูกต้องค่ะ ถูกที่สุด ตัวรองลงมาจะเป็น ADV 160 ค่ะ และตัวแพงสุดเป็น PCX 160 ค่ะ บอกแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ราคาแนะนำ Honda ไม่ใช่ราคาจำหน่ายจริง ราคาจำหน่ายจริงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ Demand Supply ขึ้นอยู่กับการตลาดของแต่ละร้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเช็คราคาก่อนได้ถ้าเขาแจ้งราคานะ แล้วเราลองตัดสินใจดูเลือกที่คุ้มที่สุดและเรารับได้นะคะ ส่วนของร้านเซลล์พินกราคาในคลิปนี้เซลล์พินกจะพูดถึงราคาของร้านเซลล์พินกเท่านั้น โดยเริ่มต้นจากคันที่ถูกที่สุดคือคลิก160 คลิก160 ที่วางจำหน่ายอยู่ทุกวันนี้มีด้วยกัน2 type แบ่งเป็นตัว standard และตัว special ซึ่งระบบทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ แตกต่างกันแค่ตัว standard เนี่ยจะเป็นสีปกติและตัว special คือให้สีพิเศษมา ซึ่งตัว standard เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี คือสีเทาแลมโบคันนี้ สีดำและก็สีแดงนะคะ ซึ่งเป็นตัว standard เหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ 71,000 ราคาของร้านเซลล์พินกนะคะ ในส่วนของคลิกจะอยู่ที่ 71,000 และจะมีตัว special สีพิเศษ คือสีดำทอง อันนั้นจะอยู่ที่ 74,000นะคะ อันนั้นจะอยู่ที่ 74,000 ทุกอย่างสเปคออปชันเหมือนกันหมด ก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบเป็นแบบไหน ตัวนี้คือถูกที่สุดและถูกรองลงมาจะเป็นในส่วนของ ADV ค่ะ บอกเลยว่าราคาของชานยนต์ขายเท่าราคาหน้าเว็บไซต์เลย นั่นก็คือ 99,900 ทำออกมาเป็น type เดียวค่ะ ไม่มีเป็นรุ่นพิเศษ ไม่มีเป็นรุ่นท็อปรองท็อปนะคะ เป็นรุ่นเดียวเลย คือ ADV คันนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี 4 สีสิ สีเทาแลมโบสีนี้คือสีขายดีอันดับหนึ่งในทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ สีที่ 2 จะเป็นสีดำ สีที่ 3 จะเป็นสีแดง แดงของ ADV จะเป็นแดงเงานะคะทุกคน ส่วนแดงของ PCX จะเป็นแดงด้าน และสีเขียวซึ่งเป็นสีที่ออกมาล็อตล่าสุดเนาะ อันนี้ก็เลือกได้ว่าชอบเป็นแบบไหน เขียวแบบไหน เขียวแบบเดียวกับ Giorno คันข้างหลังตรงนู้นเลยค่ะ เขียวแบบเดียวกันเลย แล้วแต่ความชอบเลย ส่วน PCX PCX นี่อย่างที่บอกไปในกลางๆคลิปนะคะว่าจะ special นิดนึง เพราะว่าทำออกมาเป็น 2 รุ่น นั่นก็คือรุ่นที่เป็น Standard และรุ่นที่เป็น Road Sync Type คือการเชื่อมต่อหน้าจอนั่นเอง ส่วนในเรื่องของบล็อกเครื่องยนต์บอกเลยว่ามันอันเดียวกันนะคะ ถ้าห่วงในเรื่องความแรง Road Sync กับตัว Standard ตัวไหนแรงกว่ากัน มันเท่ากันค่ะ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 15 แรงบิดอยู่ที่ประมาณ 14 เท่าๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแรงม้ากับแรงบิดว่าจะต่างกัน มันต่างกันแค่ระบบเชื่อมต่อหน้าจอ อันนึงเป็นหน้าจอแบบ Standard อีกอันนึงเป็นหน้าจอแบบ Road Sync ในส่วนของราคานะคะ รุ่น PCX จะแรงสุดใน 3 รุ่นนี้ โดยตัว Standard ราคาที่ร้านเซลล์พินกจะอยู่ที่ 100,000ถ้วน ส่วนตัว Road Sync จะอยู่ที่ 100,000 กับ 4,000 ค่ะ 100,000ถ้วนกับ 100,000 กับ 4,000 ในเรื่องของสีนะคะ Road Sync จะมีแค่ 2 สีเท่านั้น เป็นแดงด้านและสีน้ำเงินค่ะ เป็นน้ำเงินออกสีกรมนะคะทุกคน ส่วนตัว Standard ของ PCX เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี คือสีเทาคันนี้ สีน้ำเงินที่เป็นน้ำเงินน้ำเงินเลย และสีดำค่ะ ซึ่งเป็นดำด้านนะคะ ทั้ง 3 ตัวเนี้ยเซลล์พี่นกก็เอามาให้ดูแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการตัดสินใจ อย่างที่เซลล์พี่นกบอกต้องถามคนที่จะซื้อค่ะ คนที่จะใช้รถว่าเน้นแบบไหน ถ้าเน้นในเรื่องของการใช้งานในเมือง ขับขี่ง่ายคล่องตัว และราคาประหยัดสุดบอกเลยว่า ยังไงก็หนีไม่พ้นรุ่นคลิก 160 ค่ะ แล้วอันนี้ราคาดีมากๆ ราคาไม่ได้แตกต่างจากหน้าเว็บเท่าไหร่เลย และถ้าพูดถึงในเรื่องบล็อกเครื่องเดียวกัน หัวใจเดียวกัน ความแรงเท่าๆกัน แบบนี้แต่ราคาคลิก 160 นะคะ ถ้าเทียบกับ PCX ห่างกันอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 คลิกถูกกว่า PCX 30,000 ถึง 35,000 ในบล็อกเครื่องเดียวกัน ตัดสินใจดูแล้วกันค่ะว่ารุ่นไหนคุ้ม ส่วน ADV นะคะ ห่างจาก ADV ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 เช่นเดียวกัน ส่วน PCX กับ ADV รุ่นไหนคุ้มกว่ากัน อยากได้รถสไตล์แบบนี้นะคะ สมมุติเนาะ ถ้าต้องตัดสินใจก็จริงๆราคา PCX อาจจะแพงกว่านะคะ ก็แพงกว่านิดหน่อย ถ้าเราดูในเรื่องของออปชันการใช้งานเน้นลุย บอกเลยว่าคุณไป ADV ค่ะ แต่ถ้าเน้นเท่เน้นแต่งคุณมาที่ PCX ค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแบบไหน คอมเมนต์บอกเซลล์พี่นกหน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่แบบอยากเห็นรถรุ่นใหม่ๆของ Honda ซึ่งกำลังจะมีมาในอาทิตย์นี้นะ อย่าลืมกดติดตามเซลล์พี่นกเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆจากทาง Honda และจากทางชันยนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ